วันนี้เราเริ่มต้นด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
สำหรับกรณีผู้ที่อุทธรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ก็มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับคือคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไปยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยกระทรวงการคลังก็สรุปตัวเลขนะมีประมาณ
อืม
หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น คน
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะนะครับซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศผลการอุทธรณ์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้
ครับ
นะครับก็ประกาศทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
รวมถึงไปติดตามการประกาศผลได้ที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่
ทีนี้คนที่ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วขึ้นว่าผ่านนี่ต้องทำยังไงฮะ
คือถ้าเกิดผลอุทธรณ์วันที่ สิบสอง มิถุนา
อืม
ผ่าน
ครับ
ท่านก็เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตน
อ่า
ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส
ครับ ครับ
จากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่ายืนยันตัวตนภายในวันที่เท่าไหร่
อืม
และจะได้เริ่มใช้เมื่อไหร่
เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เลย
ครับผมแต่ถ้าเกิดอุทธรณ์แล้วไม่ผ่าน อันเนี้ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอ สิบสอง มิถุนายนนี้
สิบสอง มิถุนา
ก็จะมีการประกาศผล
ครับ
การอุทธรณ์นะครับส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์
อืม อืม
และยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนหรือว่าไปยืนยันตัวตนมาแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ
ครับ
ก็ยังสามารถไปดำเนินการยืนยันตัวตนได้นะครับที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยเชื่อว่าอาจจะเป็นผู้สูงอายุ
อืม
หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อาจจะไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยบางทีอาจจะตกค้างในเรื่องของการตรวจสอบผล
เดินทางไม่สะดวก อืม ครับ อืม
ท่านอาจจะผ่านแล้วและยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน
ครับ
ก็ฝากลูกหลานเนาะ
อืม
หรือว่าเพื่อนบ้านที่ลองดูว่าเออคนแถวบ้านเราน่าจะเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบสิทธิ์ยังไม่ได้ไปประกาศผล
อืม ครับ
ยังไงก็ช่วยเป็นธุระ
อืม
ในการติดตามผลให้ด้วยแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนได้ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าติดขัดประการใดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ท่านสามารถไปติดต่อได้ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส
อืม
รวมถึงหน่วยลงทะเบียนต่างๆในพื้นที่ของท่าน
ครับ
ไปติดต่อได้เลย
ครับ
ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพนะครับที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา
อืม
หรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดในแต่ละจังหวัดสะดวกที่ไหนก็ไปติดต่อสอบถามได้ที่นั่น
มี
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
มีคุณผู้ชมถามว่าถ้าไปยืนยันผ่านในรอบหลังแล้วเนี่ย
อืม
ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังในเดือนเมษาไหมสามร้อยบาท
ได้ครับ
อ่า
คือ ถ้าเกิดท่านยืนยันตัวตนในชุดหลังเนี่ย
ครับ
เพิ่งยืนยันตัวตนสำเร็จ
อืม
ท่านอาจจะได้เริ่มใช้สิทธิ์เดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนกรกฎาคม
อืม ครับ
ตามรอบเนี่ยท่านจะได้รับวงเงินซื้อของย้อนหลัง
อืม
เดือนละสามร้อยบาท
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เมษายนเลยแต่ว่าจะได้สูงสุดคือไม่เกินสามเดือน
อืม ครับ
สำหรับเงินย้อนหลังนะ
อืม
ก็จะได้ทบเพิ่มไปเลยว่าอาจจะเป็นซื้อของหกร้อยหรือว่าเก้าร้อย
อืม ครับ
คือยังไงเอาบัตรไปสแกนที่ร้าน
อืม
มันจะขึ้นได้เลย
ครับ
ว่าท่านมีสิทธิ์อยู่เท่าไหร่
อ๋อ
อะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ร้านค้าคือเขาใช้มือถือสแกนเลยท่านไปถึงยื่นบัตรประชาชนร้านเขาก็มีแอปในการรับเงินใช่ไหมเขาสแกนปั๊บมันจะขึ้นเลย
ครับ อืม อืม
ว่ามีวงเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ยังไง
ก็ไปเช็คที่ร้านได้
ไปเช็คได้เลย
อ่า
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
ครับ